พี่น้องพี่น้องเห็นปลาค่อครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมหาดีๆกัน โอ้นี่เลยครับ เห็นครับนี่ปลาค่อครับ สิได้บ่ได้ครับพี่น้อง ปลาค่อครับนี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาไต่ปลาครับพี่น้อง หาปลาตอนทุ่มหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เลิกงานมาใหม่ครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งปลาว่า มันสิมีปลาบ่ครับ เดี๋ยวสิมาไต่ปลาให้เบิ่งว่า เขาเอาไอ้ซุ่มดักปลามาครับ ครับพี่น้อง ซุ่มดักปลา เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่ง นี่ครับ ซุ่มดักปลาเขา ซุ่มสักปลาเขาครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลาครับ มันสิมีปลาบ่มื้อนี้ ของที่เคยใส่รอบอะครับ ใส่เบ็ดใส่รอบครับ ของเก่าครับ มื้อนี้ถือโอกาสว่าเลิกงานมาแล้ว ผมก็สิมาถ่ายคลิปเนาะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง ให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ตามไปเลยครับพี่น้อง โอ้ สิมีปลาบ่มีปลาเนาะครับ เพราะว่าคนก็ต่างคนต่างหากิน บางคนก็มาใส่เบ็ดใส่ด่าง มาบ่ดนเนาะครับ มาจากประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ปลามันอยู่ข้างในครับผม ข้างในฮากไม้ครับ บ่ค่อยออกมาปานใด เดี๋ยวผมจะถ่ายช่วงให้เห็นปลาเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เขายังไม่เห็นปลาครับพี่น้อง ผมสักปลานิลหน่อย ปลานิล อู้ ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวขอจับเบิ่งก่อนครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 แต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ ได้แล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง ไปต่อครับพี่น้อง ช่วงนี้ปลากำลังออกหากินครับ น้ำลึกครับแถวนี้ โอ้ ปลาตำขาอยู่ ครับ อยู่บ่เนาะครับพี่น้อง ปลานิลเมื่อกี้นี่ อยู่อยู่ครับ อยู่อยู่ นี่ครับพี่น้อง โอเคเลยครับ ครับพี่น้อง โอเคครับ น้ำลึกเขาก็บ่เห็นปลาแล้วครับ โอ้ ตำขาตึกตักตึกตักเลยครับปลา อยู่บ่เนาะครับพี่น้อง มันเห็นอยู่เหรอตัวนึง แต่ว่าตะกี้อยู่ อยู่ อยู่ครับ โอ้ นี่เหอะผลครับพี่น้อง เอาว่าได้ ยังกะไรครับ อยู่ก็น้อยครับพี่น้องนี่ อยู่ อยู่ครับ แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลยครับ ปลานิลอย่างเดียวครับช่วงนี้ นี่ครับพี่น้อง มันๆ ครับ แต่ไม่สามารถแล้วครับ เพราะว่าได้ซื้อนะครับพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายก็จังว่ากัน โอ้ย อยู่เนาะ โอ้ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ จับกันนะเบิ่งครับพี่น้อง เออ นี่รุ่นใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่ นี่คือสุดโตอยู่ครับ ไปก่อนซะเนาะครับ อยู่เนาะครับ อุ้ยครับ ตัวน้อย ไม่เอาครับพี่น้อง ครับ แต่ปลานิลล้วนๆ นะครับแถวนี้ บ่ค่อยว่าเห็นครับ มันอยู่ใกล้ฝายนะครับ อยู่ใกล้ฝายน้ำ มาอยู่โดนบ่ได้นะครับเพิ่นเคอร์ฟิวครับตอนนี้ หากินลำบาก พี่น้องเฮา ได้เวลาสิกลับบ้านนะครับ จะ2 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง ปลามันมีอยู่ครับปลาใหญ่มันอยู่ใน เหือไม้ มันเอาบ่ได้ มันหกครับ แบบมันอยู่ในเหือไม้ไปได้ครับ เดี๋ยวว่าเห็น ปลาหลายอยู่ ในเหือ ข้างในครับ เอาบ่ได้อยู่ในเหือ อยู่ข้างในเหือครับ มาคอไปยัง โอ้ยซักแนวมันกับซักบ่ได้ครับมันติด หาไม้อยู่ข้างล่าง หากไม้เนาะครับหาก ต้นหญ้านี่ครับ ติด เอาบ่ได้ นะครับ ก็ป่าเลี้ยงนั่นเลยครับ เอายัง จังหวะลงไปครับจะบ่เห็นปลาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวกลับแล้วครับเพราะว่า ครับเห็นตัวนึงเมื่อกี้นี่ ท่านรู้ เร็วอยู่ครับพี่น้อง ปลานี้นี่เหรอครับ ปลานี้ออกมา ปลานี้ออกมา งอกแล้วครับ นี่ครับใส่ปลาเขา บ่ใหญ่ปานใดครับ ก็ได้เอาไปต้นไปปิ้งเนาะ ดีก็ได้ซื้อครับพี่น้อง เอาสิมาหาบักคอให้บ่ได้หรอกครับโอ้ไม่พูนบักคอพูน เดี๋ยวเห็นยุ่งเทียกันอะไรมัน อ๋อมันบ่ได้ครับ นี่น้ำ เอาเดี๋ยวเขาสิย่างกลับบ้านนี่ครับ ได้บ่ได้ก็ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอานะครับ เห็นเอาบ่เห็นก็บ่เอาครับ ย่างไปหารถเลยครับพี่น้อง บ่ได้ต้มครับมื้อนี้ ก็มาบ่โดนเนาะ ประมาณ40 นาทีบ่ มาประมาณทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ก็ทุ่ม 40แล้วครับพี่น้อง40 นาทีแล้วย่างไปฮอดรถพอดี2 ทุ่มครับ ก็ได้กินครับพี่น้อง อาจสิบ่ได้หลายบ่ได้ขาย บ่ได้ไปขายหรอกวะ หากินเฮานี่แหละครับหากินครอบครัว เดี๋ยวก็ให้ญาติพี่น้อง แบ่งๆกันไปกิน นี่ครับมันมีป่าอยู่มันอยู่ในหัวครับปลาคอพวกปลาอย่างอะ อยู่ในเหือผมเห็นอยู่ ตัวใหญ่หลายอยู่ มันอะไรมัน ปลาคอว่าเห็นจากตัวเลยครับพี่น้อง แต่ปลานิลลอยต่อย ปลานิลน้อย นี่ได้ปลาคอใหญ่จากตัวนะครับผมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ คอใหญ่ก็มีนะครับแต่ว่ามัน บ่เห็นมันอยู่ในเหือ ปลานิลครับปลานิล ใช่ละ โอ้ ไหนวะ นี่ ครับโอ้ปลานิลหลายครับพี่น้อง นี่ตัวนึง ตัวนึงไปแล้วตัวนี้ไง โอ้ อยู่ครับอยู่ นี่ครับปลานิล ตัวสิบน้องมึง นี่ครับใส่ตัวนี้ นี่ครับประมาณนี้แหละครับปลานิล สมมือใหญ่สุดครับ ว่าได้กินครับผม นี่ครับส่วนมากปลาใหญ่อยู่ข้างในนี่ นี่ครับปลานิลตัวนี้ อาจจะอยู่ครับ นี่เห็นตัวปลาครับพี่น้องอะ นี่ครับตัวปลานิล นี่ อยู่ครับ โอ้ จับหยากันบ่คือ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ ตัวปลานิล มันครับมือนี้มัน ปลานิลอย่างเดียวเลย นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่เห็นปะแล่นมาแล้วครับ นี่ โอ้ ไปบ่เนาะ บ่อยู่ ไปละพุ่น แต่มีสองตัวเมื่อกี้ เห็นสักตัว เอาอยู่ครับตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวน้อยรุด เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม แล้วเขาไปลง นี่ครับตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ ในการครับผม นี่ตัวนี้ยังอยู่นี่ครับ นี่ครับ ตัวปลาครับ ขบวนหน่อยนะครับผมมันมือนี้มัน นะครับ ไอ้ซ้ำไหนเอาซ้ำนั้นครับเพราะว่าเขาได้หลายแล้วตอนนี้ ได้หลายก็กินโรเบิร์ต น้ำไหลปลาไหลมาซอยอยู่จักหน่อยนะครับ พอมาซ้อบ่นอ น้ำมันไหลแห้ง ต้องพยางลงมาพร้อม มันก็เลยขุ่นปนกันไปเลยครับ ใส่เบ็ดบ่ถืกหรอกครับ ผมมาใส่ลองเบิ่งแล้ว แต่ว่าก็บ่แน่ เขาเจ้าก็มาใส่คือกัน แต่ถามว่าเขาเจ้าได้บ่ มันได้ปลาค่อใหญ่พุ้นเด้ครับ มาใส่เบ็ด ผมเปลี่ยนแนวเบิ่ง ผมมาใส่มื้อนั้นได้ปลาค่อน้อยตัวเดียว แต่ตอนย่างกลับไปเห็นปลาค่อใหญ่นั่น แต่มันบ่ถืก โอ้ ปลานี้ไง ปลานี้ไง โอ้ บ่อยู่ซ้ำพี่น้อง บ่อยู่ แต่ว่าอยู่ข้างนอกพี่ครับ มันอยู่ข้างนอกพี่ครับ โอ้ โอ้ ตัวแต่เนาะ ได้ซ้ำพี่น้อง โอ้ ปลานิลใหญ่ครับ ใหญ่บ่นี่ ซ้ำมือเก่าหน่อยครับนี่ อยู่บ่นี่ โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ <laughs> กล้องหลุดตกน้ำครับ โอ้ ใส่นอนี่ ตกมา อยู่ อยู่หรอครับ กิน นี่ครับ ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวงามครับ ตกน้ำ กล้องเมื่อกี้ตกน้ำครับ เอาสองตัวนี่ครับพี่น้อง โอ้ย สักอันเดียวได้สองครับ นี่ครับ อันหนึ่ง นี่ครับตัวหนึ่ง สักหนึ่งได้สองครับผม ดูคู่หนึ่งครับ สักหนึ่งได้สองครับ ตัวพอดีพองามครับ สองตัวได้เมื่อกี้นี่ กล้องตกน้ำเลยเมื่อกี้ครับพี่น้อง โอ้ ปลานิล ปลานิล นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดบ่เอา ในหลายเราบ่เอาครับ เริ่มบ่เอาแล้วตอนนี้ ตัวข้างในตัวใหญ่ครับผม มันบ่ออกมาครับ มันอยู่ข้างใน แถวนี้มีบ่ น่าสิมีปลาค่อแถวนี้บ่มีบ่ กล้องผมตกน้ำครับพี่น้องเมื่อกี้ใครอยู่ขึ้นเร็ว แต่จักสิเป็นหยังบ่เป็นหยังบ่รู้กัน เดี๋ยวไปสำรวจอยู่บ้านอีกรอบครับ เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าเอาเมื่อกี้แบบนี้ ตัวนึง อยู่บ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวอยู่นะ นะผมมาอยู่ นี่ครับตัวปลาตัวงามครับ ตัวนี้เนาะ นี่ครับตัวนี้ นิดหน่อยเอาคือเขา รุ่นนี้พอดีอยู่ ตัวหน่อยไม่ใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเห็นปลาค่อครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมหาดีๆกัน มันไปแล้วบ่ ไปไทยให้เบิ่งปลาค่อ โอ้ย ไปแล้วบ่ครับพี่น้องเห็นแต่ปลา แต่ปลานิล โอ้นี่เลยครับ เห็นครับนี่ปลาค่อครับ สิได้บ่ได้ครับพี่น้อง ปลาค่อครับนี่ครับ ตัวยังตัวไม่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง อยู่ครับอยู่ ตัวพบปนนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อตัวที่สองครับ นี่ครับปลาค่อ ตัวที่สอง พอได้ปนครับ รุ่นนี้
นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา ดังที่เฮาไปหาปลามาครับ ใส่ซุ่มซักเอาครับ ไฟส่องไฟใส่ซุ่มซักเอาเนาะ พอได้กินครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านให้เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิ ไปหากินอีหยังเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ